โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ใน Terraria part ที่ ห้าสิบเจ็ด คาดว่าใช่นะ โอเค กลับไปที่บ้านเดิมดีกว่าอึ๊บ ตอนนี้เราไปนั่งฟาร์มที่กูไม่ได้นั่งฟาร์ม กูไปยืนฟาร์มมาอึ๊บ อือฮึอีเวนต์ฟาร์มอยู่ไหนวะ อันนี้มัน jungle arena dungeon farm อยู่ไหน เราไปฟาร์มที่ dungeon มา ซึ่งเรายืนฟาร์มที่เนี่ย มันก็จะมีพวกโครงกระดูกใช่ป่ะ ซึ่งไอตัวโครงกระดูกบางตัวมัน drop อันนี้เว้ย เออ ซึ่งแสดงว่าตอนนี้เท่ากับเรามีอุปกรณ์ครบในการ craft ของ แล้วใช่ไหม ต้องลองดู เพราะว่าไม่ชัวร์เหมือนกันอือฮะรออะไรออกมาวะเนี่ย เออเอาปีกใส่เข้าไปได้ไหม บินไม่ได้ตอนเนี้ย อือฮึ งงกับของชะมัดเลยวะ ปึ๊บปึ๊บ งงมาก งงมากว่ากูต้องทำอะไรตรงไหน เคนไขกันไกตะไบเฮ้ย ไม่ได้เล่นนานนาน อือฮึไม่ใช่กล่องนี้ดิ เราเอาใส่ไว้กล่องไหนวะ กล่องนี้ก็ไม่ใช่ ไอ้บ้าเอ้ย ใช่ที่นี่ไหม ใช่ซะด้วย โอเค อันนี้ไป craft รวมกับอะไรวะ อืม craft รวมกับอะไรวะ เฮ้บ เออ สักอย่างอ่ะ กูคิดว่าสักอย่างที่อยู่ในนี้ อันนี้ป่ะ คิดว่าใช่นะ ลองขึ้นไปดูกันเถอะ เออฮะ เอ๊ะ แปลกๆแหละ เดี๋ยวเอาให้ npc ดูดีกว่าว่าครับ รวมกับอะไร ใครครับแล้วไม่เป็นก็ถาม npc guide npc guide มันเกรียน โอเค ไปกับใบบัว แล้วอันเนี้ย อือฮึอือฮึอือฮึเหมือนจะทำไปแล้ว อันนี้มีแล้วด้วย เอ้ย วิตามิน ทำไปยัง อันนี้ผสมกับวิตามิน ยังไม่มีนี่ กูไม่เคยได้วิตามินหรอ กูเคยมีนะ เอ้ย กูมีไม่ใช่หรอ เอ๊ะ เอ๊ะ งง งงชิบหาย งงแดก งง งงเป็นไก่ตาแตก เอ๊บ ของอยู่ไหนหมดวะ กูจะกรี๊ดแล้วนะ กรี๊ดแบบกรี๊ดลั่นอะ บ้าหรือเปล่า อืมฮึฮึฮึ คืออะไรวะเนี่ย ฮึบ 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 อันนี้ดีกว่า ดูของแป๊บ งงมาก เอ่อฮะ ตอนนี้มีของอยู่สามอัน อือฮึฮึฮึ กระจก อือฮึฮึ เหลือแค่อันนี้ผสมกับใบบัวเนาะ อันนี้ต้องไปผสมกับ เอ้ย นี่ไงวิตามิน อันนี้ผสมกับวิตามิน แล้วก็อันนี้ผสมกับใบบัว คิดว่าได้ น่าจะครบแล้ว ฮึบ นี่ไง ฮึบ แล้วก็นี่ เท่ากับ อืม แล้วก็นี่ไง นี่ไง ไม่ใช่ อันนี้มาทำไมเนี่ย ลงไป แล้วก็นี่ โลกันสถานะแบบโคตรเทพ เอาไปตีบวกก่อนมันจะได้เทพกว่านี้ เออ ไปยังไง ไปอย่างงู้นไง เท่ากับตอนนี้กูจะเก่งละ กูกำลังจะเก่งมากๆแล้ว อือฮึฮึ warding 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 เฮ้ย ไหนล่ะ ขอ warding ได้ไหม เจริญพรนะโยม นี่เกือบแล้วเกือบลั่นละเกือบมือลั่นแล้วโอเคเราจะเรียงของตามความจำเป็น ฮึบฮึบปีก แดดแล้วก็โล่ อึบแล้วก็อะไรอีกวะ ในตัวตอนนี้แทบจะคิดไม่ออกเลยเอออันนี้เพิ่ม stat เอา อันนี้โล่โอ้โหเซตเซต defense มั้ยเนี่ย ข้างล่างใส่อะไรได้อีกนะแต่นี่คือแบบตอนนี้ก็ defense หนึ่งหนึ่งสี่เท่ากับเยอะโพดเลยนะเยอะชิบหายเออโดน damage น้อยลงก็ดีนะอืมฮึหรือจะเอาไม่โดนเลย อันนี้อันนี้ใส่ปุ๊บแล้วมันจะไม่โดนเลย โอ้โหเอา damage นิดนึงแล้วกันใส่นี้เก็บไว้ในตัวก็เท่ากับ ตีแรงตีแรงตีเร็ว ปึ๊บ ติดไฟด้วยตีติดไฟด้วยตอนนี้ก็ โก้แล้วตอนนี้กูเก่งละ เก่งแบบเก่งจริงๆเก่งจัดๆ Cursed Ground คือ น่าจะมาจากในนู้นมีแล้วปะวางไปแล้วหรือเปล่า เออแล้วกูจะวางตรงไหนเนี่ยเอาวางไปแล้วช่างแม่งแล้วกันไปดีกว่าไปที่อื่น ไปตกปลามานิดนึงด้วยโอเคเก็บของละ ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่ละฮึบฮึบฮึบ อือฮึฮึ เท่ากับตอนนี้ค่อนข้างโล่งแล้วนี่คืออะไรอะ Compass Rose อืมเอาไว้แปะเหรอ ของตกแต่งจะไว้ไหนดีเนี่ยเละเทะใช่ไหม เละเทะสุดๆกลัวมึงไว้สักกล่องได้ไหมกูงงมากเลยว่ามึงคืออะไร เออฮะเออฝากไว้นี่แล้วกัน อันนี้ golem โอเคมีไฟก็ดี อ่ะเอาก็ได้เอาแทนตัวเดิมเลย ถ้า golem มันมีไฟแล้วก็นะ อ่าฮะฮะ แล้วไอ้นี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบมีไฟกูใส่ไว้กล่องไหนวะพอมันเล่นนานๆต้องมานั่งหากล่องอีก กูจะจะบ้าอือฮึอ๋อเจอละโอเค เท่ากับตอนนี้ก็สบายพอสมควร ก็เก่งแล้วอะ เก่งแล้วเก่งแล้วใช่ไหมแล้วต้องทำอะไรต่อวะ ได้ของครบแล้วเราตามล่าของเกือบจะครบแล้วทุกคน สิ่งที่มีสิ่งที่ขาดตอนนี้คืออะไรวะ เราไม่ได้เน้น damage อะเซตนี้คือป้องกันจ๋าๆเลยนะอ๋อรู้แล้วรองเท้าขั้นเทพกูรองเท้าเรายังไม่เป็นรองเท้าขั้นเทพ แต่แค่นี้มันก็โก้แล้วปะ เออ แค่นี้มันก็แจ๋วแค่ไหนแล้วแต่เรายังลงลาวาแบบจ๋าๆไม่ได้วะ เราไม่จำเป็นขนาดนั้นแค่นี้ก็ดีแล้วจริงๆอยากฆ่า Empress of Light ว่ะแต่ว่าเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไรวะที่จับอะที่จับที่จับสีทองกูทำหายเนี่ยไอเวน เป็นต้องไปนั่งตกปลากูจะกรี๊ดแล้วนะ เราได้อะไรมา ที่จับสีทองเฮ้ยแต่ที่ตกปลา Golden Fishing Rod อ๋อกูทำ quest แล้วกูได้มานี่หว่า ครั้งแรกที่ได้ใน map นี้ป่ะเหมือนจะใช่เพราะปกติไม่มีนะ แจ๋วจำไป จำแทบไม่ได้ไว้ฟาร์มมาเราได้ Golden Fishing Rod โอเคงั้นฝากไว้นี่แล้วกัน bait เหยื่อ Fish about fishing โอเค เอ้ยกูวางผิดที่ป่ะวะ โอเค bait เหยื่อ fish ปลาโอเค about fishing ผิดอันปะใครอะไรนักหนากับกูเนี่ย นี่ อื เราอยากรู้อย่างเดียวเลยทุกคนเราเอาที่จับ ไอ้นั่นไปไว้ที่ไหนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ที่มันเป็นสวิงตะขอตะวิงอ่ะเออ เอาไปไว้ไหนวะปกติเราใส่ไว้ในตัวตลอดไอ้ที่กูทำหายเราจะพลิกแผ่นดินหากันไหม Terraria ยังไงเราก็เล่นแบบ เล่นแบบมักง่ายไอ้เหี้ยแบบแทบไม่ตัดเลย เป็นอะไรที่อินดี้มากอินดี้ใช้คำว่าอินดี้ก็คือแบบว่าใช้แทนคำว่าขี้เกียจในทางอ้อม ง่ายดีเนาะคำพูดกูเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ นี่คือไล่สำรวจกล่องแล้วนะว่าเราเอาไปไว้ตรงไหนซึ่งเราหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยทุกคน โอ้โห หาทั่วบ้านแล้วนะ แต่ตาเราถั่วได้มีวิธีทุกคน ยู ไอ scale ซูมแม่งเลยประมาณนี้เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเราจะไล่ดูแบบอย่างน้อยอ่ะที่บ้านที่เนี่ยต้องดูให้ครบก่อน โอเคสรุปทุกคนที่นี่มันไม่มีจริงๆวะเราเอาไปไว้ไหนกันแน่วะโอเคต่อไปจะเป็นตามแนวไพลอน ฮึบ ที่นี่ไม่มีกล่องคิดว่าเป็นไม่ได้เหรอวะ ที่นี่ไม่มีกล่องเป็นไปได้แบบยากสุดๆเลยอ่ะ โอ้โห กูจะไปไว้ไหนได้วะเนี่ยต่อไปไบโอมนี้ ที่เก็บของไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่นู่นเหรอ ว่าย ดูที่นี่แล้วกัน ที่นี่ก็เก็บของไม่ได้มันจะมีได้ยังไงดูของที่ตัวนี้หน่อยแล้วกันเผื่อเอาอะไรดีๆมาขายไม่มีอะไรดีๆด้วยมีแต่สาเกแต่ไม่อยากได้ขนาดนั้นที่นี่เก็บของไม่ได้นะทุกคน เออเฮ้เหลือ jungle จริงๆ jungle เราไปบ่อยนะ อือฮึ ฉันได้เก็บอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่า ไม่มี ว้ายทำหาย ทำหายของแท้ แล้วก็ต่อไปก็ เหลือนรกเนาะ warp ตามแนวดีกว่า ที่นี่ไม่มี ฮึบ หูแสบหูชะมัดเลย ที่นี่คงไม่มีหรอก ไปไหนวะ ที่นี่มันมืดมืด เปิดนี่ก็ได้ วิดีโอ background on โอเคทำอย่างนี้ดูดีขึ้นเยอะลงมาที่นี่ต้องเปิดตลอดอันนี้เราทำไว้ตกปลานี่หว่า อือฮะ ก็ในนี้ก็ไม่แย่โอเคเราจัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนี่หว่า เออโอเค Underworld เอ เอฟ เค Farm นี่ที่ใดน่ะที่นี่ไม่มีแน่ๆเอ๊ะเดี๋ยวนะ ถามจริง ไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย ที่นี่ที่นี่ก็ไม่มี มันจะมีได้ยังไงจะมีที่แปลก ฮึบ โอเค เออเมื่อกี้ไปที่ เอ เอฟ เค Farm มาต่อไปก็นี่ Dungeon Farm ไม่มีกล่อง Jungle ที่นี่ไม่มีกล่องชัวร์ Event Farm ก็นี่ไม่มีกล่อง สรุปได้ว่าเราทำหายแสบหูชิบหายแล้วจริงนะ ฮึบใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ นี่ใครมันอะไรนักหนา เฮ้ย เออเอาที่จับธรรมดามาจึ๊บ แล้วก็เออเออเออ ที่จับที่จับแล้วก็ไปผสมเป็นที่จับ hailstone อย่างน้อยก็ให้จับพวกที่มันมีไฟได้ โอเค hailstone เออปกติกูไว้ไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แร่เดียวกันหรอหน้าตาเหมือนกันชะมัดเลยวะ เออเฮ้อเฮ้อ hailstone นั้นโหมดอ๋อ โอเคถูกแล้วนี่ อืมต้องเอาไว้จับไอ้ตัวนั้นอีกจริงๆวันนี้เราควรตกปลาเลยนะเพราะเราไม่มีอะไรทำจริงๆมันมีเว้ย ถ้าจะสู้อีเวนต์เหรอเราอยากสู้มนุษย์ต่างดาวอ่ะเราอยากได้ดาบขอคิดก่อนนะ ว่าถ้ามันมากูจะสู้ยังไง อือฮึ มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว อ๋อฮะ ในนี้ก็ไม่มีเหรอ ไอ้บ้าอันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยกูอยากรู้จริง ไม่มี buff อะไรขึ้นมาด้วยนะ อังกฤษ number of century อันนี้ไม่เกี่ยว อ่าฮะ ไม่ใช่แล้ว part นี้โคตรมั่วเลยว่ะ มั่วชิบหาย ทุกอย่างมั่วสุดๆในนี้ไม่มีของด้วย เรามี pylon ทะเลปะ นี่ไงสักทีกูจะได้ warp มาได้ เออ อ่าฮะฮะ เฮ้ยเรายังไม่ได้สู้พวก pumpkin moon เนี่ยอุ้ยจับในถ้ำเหรอโอเคได้ Hunger Fish แต่ไม่ค่อยชอบ quest มันเลย quest มันวุ่นวาย Hunger Fish จับในระดับ quest เว่น เดี๋ยวเราต้องหยิบอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ craft cell phone อยู่ไหนวะ cell phone cell phone แล้วอุปกรณ์ craft cell phone ไว้ไหนเอ่ย จึ๊บ ไม่ได้ไว้แถวนี้เหรอมันจะมีอุปกรณ์ที่สำหรับ craft cell phone โดยเฉพาะอยู่เราเอาไปเก็บไว้เป็นที่อยู่ อือฮึ part นี้คือ เสียเวลาค่อนข้างเยอะกับการหาของที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็เสือกหาไม่เจอ ว้ายหายไปไหนหมดอ่ะ เอ๊ะ กูว่าไม่ใช่ อ่าฮะ ไอ้พวกนี้ผสมกันได้เว้ย อย่าบอกนะกูทำไอ้พวกอุปกรณ์ craft cell phone หายกลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่ อือฮึขาดอย่างเดียว เหมือนไอ้พวกนี้ขาดอีกแค่อย่างเดียวของที่มาจาก ทะเล เออฮะ ขาดแค่ fish finder เนี่ยแล้ว fish finder ครับยังไง ต้องมีของที่ได้จาก npc ตกปลาซึ่งเหมือนกูยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ของที่ได้จาก npc ตกปลาสักตัว เหมือนจะไม่มีและไม่เคยมีด้วย npc ตกปลาแม่งสุ่ม drop ของที่แม่งกวนส้นตีน เฮ้ยอีเวนเอ้ย นึกเรื่องงุนงิดชะมัด อือฮึ ลืมไปเปล่ามึงต้องลงไปตกปลา เออฮะนี่ไม่ได้ปิดอะไรไว้ใช่ไหมโอเค position ไม่ได้ปิด โอเคเปิดหมดเท่ากับต้องลงไปชั้นที่เป็นถ้ำ มึงวาร์ปลงไปได้นี่ ถ้ำถ้ำโอเคถึงถ้ำแล้วตกตรงนี้ได้แต่ว่ากูไม่ได้เหยื่อมาไอ้เวน เหยื่อของฉัน เหยื่อเหยื่อ โอเคหยิบเหยื่อก่อนเอาเหยื่ออะไรดี เอาเหยื่อกากแล้วกัน อุปกรณ์ตกปลาในลาวาเรามี โอ้ยสะอึกเลยเรามีนี่หว่า อือฮึ มาทำแปะอะไรตรงนี้วะ อือฮึ เออผิดที่เปล่า กูว่ากูเออว่ะช่วงเนี้ย เอออันเนี้ยใช่ถูกต้อง เฮ้ย เนี่ยไอตัวน่ารำคาญบาดเลย เร็วเร็ว เร็ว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  นี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยช้าจัง หรือกูใจร้อนวะ เอ๊ะมายังไงเนี่ย โอ๊ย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 เจ็บชะมัด เปลี่ยนชุดหน่อยไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนชุดหน่อยไม่ได้เลยเคเปลี่ยนชุดตกปลาละ เพิ่งมายุ่งกับกูได้ไหม ไอเวน เอ๊บ เคเว่นมันต้องเป็นแบบที่ไม่มีไบโอมอื่นมาผสมหรือเปล่าวะ ฮยาช้าชะมัดเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนได้แล้วกัน เอ้ยได้สักทีไอเวนเอ้ยเปลี่ยนชุดคืนก่อน เราจำได้ว่าเรามีของเซตตกปลาเยอะกว่านี้นะ ทำหายไปไหนหมดวะได้ปลาทำ quest มาแล้วแต่ว่า ของตกปลาเซตที่มันเอาไว้ตกปลาแสดงว่าไม่เคยได้ใช่ไหมเราน่าจะจำผิดซีรีส์ ไอซีรีส์นี้เป็นไม่ได้กูอยากรีบเล่นให้จบเพราะกูงงมากว่ากูทำอะไรไปบ้าง เออฮะฮะทีหลังจะเล่นอะไรก็เล่นที่อยากเล่นดีกว่า อือฮึฮึฮึ เออฮะ ชึบเองให้อะไรกูมา โอ้ยอุ๊ยนี่ไง High Fishing อือหืออันนี้แหละของดี ดีอย่างน้อยมึงก็ให้ของดีกูวะขออนุญาตเอานี้มาสะสมตรงนี้แล้วกัน อือฮึฮึกล่องโอเค ปลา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 อึ๊บ ในนี้ไม่มีอะไรซะด้วย ไปกลับบ้านดีกว่า ไหนๆกลางคืนเราลองฆ่าตัวอะไรเล่นๆสักตัวไหม มึงจะบ้าเหรอฆ่าเล่นๆฆ่าจริงจังไปเลยดิ ฟีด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  ชึบ เก็บปลาหน่อย ขอที่เก็บปลาหน่อย เหยื่อโอเค ไปอยู่เป็นที่เป็นทางซะ โทปี้โทปี้ โอเค โอ้สามมิก อือฮึฮึ เราจะ craft อะไรดีเรามีนี่ใช่ปะ เราต้องการฟาร์มของเพิ่มทุกคน สภาพตอนนี้ก็คือฟาร์มซะ อือฮึฮึ สามสิบ pumpkin กับ hollow hollow สิบมีถึงปะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะเราจะไม่ไม่ทำที่ฟาร์มนะเราจะลองสู้แบบสู้เลยอะเพราะปกติเราทำที่ฟาร์มตลอดเราคิดว่า มันไม่ได้อรรถรสการเล่นวะ ลองสู้แบบจริงๆโอ้โหมีสิบอันพอดีเลยมึงแกล้งกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย มีแบบพอดีเด้อะไอ้เหี้ยอย่างกับกูส้นตีน ฮึบ ครับที่ไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ครับที่ไหนอะ สิบอัน อ่าฮะ ใช้นี่สามสิบอันนี่โอ้โห สามสิบอัน โอเค นี่ pumpkin moon เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนวันนี้ เตรียมตัวก่อน วันนี้ต้องไปตีรันฟันแทงขั้นรุนแรง damage เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวกินยาเอา อือฮึ potion เราจะเอา Flag of Igor ตีแรง แล้วก็สะท้อน damage อือฮึแล้วก็ยาสามอันสามอัน ยาสว่างแน่นอนว่าจำเป็นเพราะมันมืด แล้วก็เอา monster เกิดน้อยเอาไปทำแปะอะไรวะ เอา monster เกิดเยอะดิ เฮ้ย อย่าให้มันเยอะเกินดิวะ อือฮึ rage potion ตีแรง โอ้โห ยาแทบหมดแล้วเนี่ย เราต้องทำใหม่นะ ไปดูแลนี่จุ๊บจุ๊บ Heart Lead เก็บหัวใจ เราไม่เตรียมที่สำหรับทู่ไว้ด้วยนะเนี่ย โอ้ชีด ไม่เป็นไรหรอกมั้ง วันนี้ขอสู้เพื่อความบันเทิงซะหน่อย ไม่สู้เพื่อจริงจัง สู้เพื่อความบันเทิง เราจะสู้ที่ไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ ก็ได้นะ แต่มันจะดูแปลกๆไหมอ่ะ พยาบาลอยู่ปะโอเค พยาบาลอยู่ก็ ก็ได้แหละ มั้ง อยากได้รูปปั้นหัวใจจัง แต่คิดว่าคงไม่จำเป็น เพราะว่ากูเก่ง ขี้โม้ซะละ หนึ่งทุ่มยัง หนึ่งทุ่มก็ ยังเรียกไม่ได้ เอ๊ะ นี่มันเช้าหรือเปล่า อ๋อ ต้องหนึ่งทุ่มครึ่ง โอ้ย ไอเวน summon มาช่วยสักหนึ่งตัว กูจะจัดการเองเลยสู้ไอ้พวกเนี้ย มาดิ มาดิ มา วันนี้จะสู้ตามใจฉัน อือฮึ ปิดด้วยอันเนี้ย กูปิดด้วย อยากได้รูปปั้นหัวใจจัง เอาก็ได้ โห ไปยืมมาจาก jungle แป๊บหนึ่ง jungle ขอยืมคืนหน่อยครับ เอ้ย ไอเวน ขอยืมคืนหน่อยครับ อึ๊บ เดี๋ยวเอามาคืน ไม่ เดิมทีอ่ะ jungle มันต้องไปคืนเขา ไอเวน อือฮึ เปิดสีแดงดิ โอเค ฮึบ ไอสัตว์กวนส้นตีนซะแล้ว กวนตีนซะแล้ว โอเค เดิมทีมันอยู่ตรงนี้ อีกอันนึงอยู่ไหนอะ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ อันนี้ป่ะ ใช่เหรอวะ รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ ช่างแม่งแล้วกัน ปิดนี่ก่อน โอเค แล้วก็เรียกเลย แล้วก็ต่อสู้ซะ ถึงเวลาบันเทิงแล้วสิ นี่เนี่ย เฮ้ย กูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย กูเก่งจริง กูเก่งจริง เก่งจริงแบบไม่โม้อะ ดู damage นั่นสิ wave หนึ่งผ่านไปอย่างง่ายดาย กูถามจริง เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย มัน มันเป็นไปได้ยังไง มันง่ายขนาดนี้ อ๋อ ดาบกูแรง ถ้ากินยามันจะไวกว่าไหม อาจจะ โอเค กูว่าแล้วเชียวกินยามันต้องไวกว่า ฮึบฮึบเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตายยากจัง หมาอย่ามายุ่ง ที่นี่ไม่รับ ที่นี่ไม่ต้องการหมา ที่นี่ไม่ต้องการให้หมาเข้า แล้วทำไมข้างบนหัวใจมันไม่ drop เลย เรากิน Heart Lead ไปหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้กิน กิน เออ กินไม่กินก็ช่างมันเถอะ wave สี่ถือว่าไวนะ Pumpkin มา wave ที่เท่าไหร่วะ ไม่ได้จำ npc กูไม่ตายใช่ไหม ข้างล่างนี่ทำยังไงให้มอนมันไม่ลงไปเอ้ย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  ทีพวกนี้ก็โอเคเอ้ยเอ้ยเริ่มเจอตัวปัญหาแล้ว เราต้องการแค่ดาบฟักทองแค่นั้นแหละ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอะไรใส่กูนะ โอเค scarecrow ตายแล้ว ทำไมเราดูไม่เป็นไรเลยวะ เออมันดูไม่เป็นไรเลยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนสู้กับโจรสลัดชิวๆอ่ะ สู้โจรสลัดกอบลินเงี้ยเหมือนแบบเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับกูเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้ยมันดูง่ายเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆเราทำ damage ให้แรงกว่านี้ได้ไหมอ่ะเหมือนจะได้นะแต่เราต้อง ฆ่าเพิ่มแต่ตอนนี้เซตนี้เป็นเซตที่เขาเรียกว่าอะไรวะเซตป้องกันตัวเซตปลอดภัย ไอตัวนี้ยิงอะไรใส่กูแน่เลยแต่กูหลบได้กูไม่เคยออกมาสู้กับมันเลยอะปกติทำแต่ทำฟาร์มแล้วก็เอารัดเอาเปรียบพวกมันตลอด อือฮึรอบนี้นานๆทีจะสู้กับเขาซะมั่ง มันก็พอๆได้นี่หวะ damage ไม่แย่ มันจะยิงอะไรใส่กูปะเหมือนจะไม่ ยิงแต่ก็ยิงไม่ตาย ปึ๊บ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 เอ้ยเริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บละจะกรีดละ ตัวใหม่มึงมาตัวเก่ายังไม่ตายเลย โอเค drop เลือดก็ดีเลือดยิ่งไม่มีอยู่ เหมือนต้องยอมเจ็บอ่ะเพราะไม่งั้นถ้าไม่เจ็บมึงก็ก็เดี้ยง อือยืนแช่หน่อยดิกูจะตายปะ เฮ้ยลดไวอยู่เหมือนกันนะ พอรู้ไงข้างบนมีหัวใจเลยขึ้นมาเก็บ เขาเรียกว่ามีใจ กูฆ่าตัวพวกนี้แล้วได้อะไรนอกจากที่ของ summon วะ เหมือนกูจะไม่ได้ของอย่างอื่นที่มีประโยชน์กับกูเลย อือฮึ นี่เนี่ยนี่เนี่ย ตายสักทีดิ เหมือนมีกับดักแล้วมันตายไวกว่าป่ะ มั้งนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ไหนน่ะ ขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะใช่เรื่องไหมน่ะ ใช่ที่อยู่ของมึงไหมอันนี้ไงเหยื่อมาแล้ว เหยื่อกูมาแล้ว เราไม่จำเป็นได้ต้องถึงเวฟที่กำหนดเราแค่เอาของจากมันก็พอ ตัวข้างล่างก็ไม่เสือกมีไม่เสือกไม่มีใครตีมันด้วยนะ กูจะสู้มึงได้ไหมวะได้ดิ มันไม่ได้เก่งเท่าไอ้นี่ซะหน่อยเขาเรียกว่าอะไรวะ หมูบินน่ะไอหมูบินเก่งกว่าเยอะเลย ถ้าแพ้ไอ้นี่คือเสียหมาเลยนะ ตัวแม่งกากกาก เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากบินไปบินมาแพ้คือแบบกากมาก ต่อให้โดนตีเหอะบางคนเขาเล่นแบบเล่นเก่งอะแม่งหลบ step ตัวพวกนี้ขยับได้ตลอดแต่กูไม่ค่อยได้หลบเพราะว่ากูขี้เกียจไงล่ะ กูอยากตีต้นไม้นี่ให้ตายหาด้วยอะพร้อมกับตีไอเนี่ย โลภไงคนโลภส่วนมากต้องทำยังไง คนโลภส่วนใหญ่ต้องทำฟาร์มไงพี่ ระวังโดนมันเลือดมันเหลือสองพันเอง ตอนนี้ต้องหลบแล้วโอเค ได้เลือดคืนแล้ว เราก็ฆ่าตัวข้างล่างด้วยจะได้เอาเลือด เอ๊บอือฮึตายยังตายเหอะจะเอาเลือด ตายได้แล้วอยากได้เลือด อือ ไม่ตายเพราะมี buff หัวใจนั่นแหละ โอเคได้เลือดละ ปึ๊บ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  Pumpkin ยังไม่มาเหรอสงสัยต้องรอเปลี่ยน wave ไก่แล้วมั้ง อ่าอ่าอ่าตัวเล็กตัวน้อยนี่เหมือนจะไม่ drop อะไรให้กูเลยนะ โอเคได้ trophy เพิ่มก็ดี พิชิตบอสทุกตัวก็ไม่ใช่หน้าที่กูเท่าไหร่หน้าที่คือพิชิตมูลอด มันแรงนะเนี่ยไอ้ดาบเวนเนี่ย แรงกว่าสมัยก่อนเยอะเลย projectile มันดีกว่าสมัยก่อนด้วยมันดูแบบมันดูเคลียร์ monster ได้เยอะภายในเวลาไม่กี่วิอ่ะ อืม อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง มาแล้วพระเอก พระเอกของงาน ไอกอยังอยู่ปะวะโอเคไอกอยังอยู่ เออฮะ มันยิงอะไรออกมาปะเหมือนจะไม่ยิงนะ ดึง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  เลือดเยอะชะมัดเลย รู้แล้วทำไมเหตุผลที่คนทำฟาร์มก็เพราะแบบว่าของมันไม่ drop หรอมั้ง เมื่อในเมื่อของไม่ drop ก็ต้องทำฟาร์ม เพราะว่าไม่มีใครอยากมานั่งตีกับมันทั้งวันทั้งคืนหรอกเหตุผลที่คนทำฟาร์มก็คงเป็นแบบนั้นแหละขี้เกียจมานั่งตีมัน ถึงต่อให้สู้ได้ก็ขี้เกียจ แต่ของกูก็คือกรณีที่ทำไว้ก็คือสู้ไม่ได้ไอ้ดูฟิลอนอ่ะคือกูสู้ไม่ได้ตอนนั้นที่ทำฟาร์มไว้อะไอ้หมูอ่ะไม่ไหวชิบหาย บางทีชนะได้ก็ถือว่าฟลุกด้วยแบบฟลุกจัด ลองไปสู้มันดูไหม ไอ้หมูนั่นอ่ะไอ้หมูบินอ่ะตอนนี้เราก็ไวพอตัวนะเราคิดว่าเราสู้ได้ด้วยซ้ำ ไอ้มึงตายได้ยังอ่ะ ตายได้แล้ว กูยืนแช่เลยนะ โอเค drop อะไรไม่เป็นประโยชน์เลยพี่รอบแรก drop อะไรวะ เออ ของที่มึง drop นี่เป็นประโยชน์มากแต่ละอย่าง แต่ตายห่าออกเมื่อกี้ลืมดูเลือดตัวเอง มัวแต่ไปยืนแลกไม่หลบอะไรเลยด้วยเออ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  แรงโฮกเลยเนี่ย wave สิบสามเหรอกูทำได้ยังไงเนี่ย วายเจ็บชะมัด ต้องหลบแล้วตอนเนี้ยต้องหัดหลบบ้างละไม่หลบก็ตาย ไอ้นี่เสือกทะลุบล็อกด้วยนะ กูหนีอะไรเนี่ยกูหนีแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย บินมั่วบินซั่วไปหมด รับรับทุกดอกเลยเนี่ย รับทุกอย่างทุกดอก ต้องรีบตีพวกมันให้ตายแล้วไม่งั้นเลือดกูไม่เพิ่มเนี่ย พัมคิงมา วายต้องฆ่ามันอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ drop ของสำคัญตัวอื่น drop ของอะไรก็ไม่รู้ซื่อบื้อชะมัด อือฮึ อ่าโอเคลงมาเก็บเลือดนิดนึง ถึงจะเจ็บถึงจะเจ็บแต่ก็ต้องเก็บนะ ถึงจะเจ็บแต่ต้องเก็บนะจ๊ะเอ้ยลงมาข้างล่างพวกเหี้ยนี้ก็รอจะตีกูไอเวนเอ้ย อย่าไปอยู่ใกล้มัน มันสกปรกอย่าไปเล่นกับมัน มันสกปรกอย่าไปเล่นกับมัน ทำไมต้องอ้าปากอ่ะงงจัง เอ๊ะเอ๊ะไอ้เคียวมึงไกลจังวะ เนี่ยดูดูดูแม่งยื่นแขนมา pattern ที่แม่งขยับคือไม่มีความน่ากลัวเลยแต่แขนแม่งก็ไกล คนตายส่วนมากเพราะแม่งก็ประมาทนั่นแหละเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มไวแล้วมึงอะ ต้องตีมันน่าจะไปตอนตีสี่ครึ่งยังไงแล้วก็ฆ่ามันได้ไอ้ห่ำเนี่ย อือฮึถ้ากูสำเร็จ wave สุดท้ายได้นี่ก็ นี่ก็แปลกเพราะว่า ไม่เคยตีแบบไม่ฟาร์มเลยนะ first time no farm อือฮึ มึง drop อะไรอีกแล้วเนี่ยออกของที่กูไม่ได้อยากได้เลยแม้แต่นิดเดียวต้นไม้นี่สู้ยากเลยซ้ำเนี่ย มันยิงขึ้นมาไงมันยิงแบบยิง item น่ารำคาญขึ้นมา อือฮึอือฮึนี่ไงนี่ไงกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาปึ๊บ นี่กูอยากได้ดาบกูไม่ได้เลยเนี่ยวันเนี้ยต้องไปฟาร์มนี่เพิ่มแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะพวกแร่ลงลงแร่แร่อะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมด ไอ้แร่เลอะเทอะ อือฮึ มึงอีกแล้วเหรอ อือฮึอืออือ น่าจะไม่ทัน แต่พัมคิงน่าจะไม่มาแน่ๆมันน่าจะหนี ต้นไม้นี่ก็หลายตัวจังเลยขอตัวนี้แล้วกัน ทันปะวะไม่น่าทันมันน่าจะหนีอีกสามวิมันก็ไปกันหมดแล้วจะดูนะเดี๋ยวพัมคิงหนีกูว่าแล้วเชียว นี่ไงมันเป็นช่วงเวลาที่มอนต้องหนีตีสี่ครึ่ง ได้ wave สิบสี่ก็ไม่แย่ แต่กูไม่ได้ของที่กูอู้ได้แล้ว โอเค อย่างน้อยก็มีของที่อยากได้อยู่อย่างก็คืออันนี้แหละ อือฮะได้ของไร้สาระมาด้วยพอสมควร เฮ้ยอันนี้ของ summon เหรอ ลงกระป๋องไป ลงกระป๋องไปอันนี้ด้วยลงกระป๋องไปลงไป พัมคิงฮึบ ปืนเหรอ งี่เง่า drop อะไรมาเยอะแยะ ไอตัวนี้ โอเคได้สัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่อันนี้เอาตัวนี้ไปเก็บนี่ตัวอะไรวะตัวเดิมเป็น เป็นพืชบินได้น่าจะมาจากแพนเทอร่าชัวร์ๆอะไรเป็นพืชกูก็รู้เลยว่ามาจากแพนเทอร่า มันมีตัวอื่นที่มัน drop หรือไงล่ะไม่มี เออฮะฮะอึ๊บ นี่ไงอย่างน้อยก็ได้นี้มาวะ แพนเทอร่าเราไม่มี golem เหรออ๋อมีแล้วก็โอเคเรียงเลย ฮึบ ไอ้ต้นไม้เฮ้ยเราต้องวางไอ้ต้นไม้ก่อนดิ ไอ้ต้นไม้ ฮึบ ความคิง ต่อไปต้องทำอะไรวะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะ อะไรเนี่ย ทำไมมันกลายเป็นสีเนี้ยอยู่ๆมึงเข้าเทศกาลคริสต์มาสหรือไงมันยังไม่ถึงเวลาคริสต์มาสนะ ว้ายต้องจัดของอีกแล้วของเละ ของเละในทันท่วงที สัตว์ขี่ ขายของขายของขายของทำให้คุณไม่งง มันจะมันจะงงได้ยังไงในเมื่อมึงขาย ฮึบอืมอืมอืม อืมอืมอืม โอเครู้เรื่อง ยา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  อาหารแย่ยา ต้องทำยาเพิ่มมันเนี่ยยาหมดค่อนข้างเยอะเลยพวกไอกงไอกอด้วย ไปฟาร์มของดีกว่า ต้องฟาร์มแล้วเพราะมึงไม่มีใช้เลยไง ไม้ โอเค ตอนนี้งงชิบหายว่ากูต้องทำที่อะไรต่อ แต่ก็นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก เออ นี่เป็น buff อะไรอ่ะ โอเค มีโกฆ่าโกเลมแล้ว ฆ่าตัวนั้นเลยก็ได้นะ บอสเสาแต่ว่ามูลอดจะมาซึ่งถามว่าสู้ได้ไหม ในฐานะที่มีรถไฟนะ กูว่าทำได้นะ กูว่าเป็นไปได้มีความเป็นไปได้สูงด้วย ดันเจียนฉันจะไปข้างบนดันเจียนได้ยังไง เออ อยากฆ่าดูฟิลลอนอ่ะดื้อ ก็ฆ่าไปแล้วมัน drop ดาบหรือเปล่าวะไม่ drop ดาบนี่หว่า มีอ่ะมีอย่างหนึ่งอะ drop ดาบให้มึงแน่ รู้ละรู้ละไปไหน รู้แล้วต้องทำอะไรแต่ไม่ใช่ part นี้แน่เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part หน้าทุกคน part นี้ค่อนข้างยาวแล้วสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย